มาอยู่กันที่เกม เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ หรือ เอ็ม อาร์ สี่ อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะมาดูวัตถุตัวนี้กันครับ หมวกแห่งผู้ท้าทายบิชอนพิเศษ ไอตัวนี้มันมีดีอะไร แล้วทำยังไง ดูตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ พวกนี้ครับ พวกนี้ ที่ชี้ๆนะครับ เอาไปครับ สร้างครับ ไปกดสร้างนะครับ ไปวัสดุประดิษฐ์นะครับ คัมภีร์โบราณครับ คัมภีร์โบราณเกียร์นะครับ เราเลือกครับ ว่าใช้กี่อันเนี่ยนะ หนึ่งทับสิบ ศูนย์ทับสิบ เมื่อกี้ผมลองสร้างไปละ ได้มาเรียบร้อย เรากลับไปที่หน้าต่างครับ แล้วมันดียังไง มันตัวนี้เอาเขาไปเพิ่มบัฟกัน อ่า กดเลขบวกครับ เราไปที่คัมภีร์ คัมภีร์เสร็จแล้ว กดระดับ หนึ่ง แล้วก็จะเลื่อนลงมา ทีนี้ก็ ไปที่บวกสี่ครับ เห็นไหม ไม่เจอ เอ๊ะ แปลกมันเจอ มันอยู่ตรงนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์ อ่าจ้ะ อ้าว หาย อ่า อยู่นี่ ต้องกดทั้งหมดครับ ให้แปลกไหม ทำไมบวกแค่สอง ดูนะครับ สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีฟ้าที่เป็นสี สีเขียวที่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แต่ละสีมีไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม แต่ละสีมีไม่เหมือนกัน มีผ้าคลุมด้วย บัฟแล้วแต่ชอบครับว่าชอบแบบไหน ทำไมถึงแค่บวกสอง ไปดูกันครับ ไปดูกันครับ ผมจะตีบวกให้ดู ติดคือติดครับ จะขายวะ ดูนะ หินเพิ่มหินสีส้มนะ ไอหินสีแดงระดับเขียวนะครับ โลหะทมิฬสองร้อย อุ้ยใช้น้อยมากเลย ใช้น้อยครับ ตีบวกหนึ่ง หนึ่งพัน ปึ๊บ ดูนะครับ หากเสริมพลังล้มเหลว ไอเทมจะถูกทำลายหรือ <laughs> ไม่ว่าต้องการดำเนินการต่อ ตีสิครับ ติดครับ บวกหนึ่งครับ ทำอะไรได้อะ ใส่ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ บวกต่อครับ เอาให้มันได้บวกสอง กล้าไหม ใส่ไปเลย เพ่ง เรียบร้อย แตก